สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมขอพาทุกท่านไปรู้จักกับปลาแมนดาริน หรือ Mandarinfish ปลาตัวเล็กที่ได้ชื่อว่าสีสันสวยงามที่สุดชนิดหนึ่งในโลกใต้ทะเล ลองดูสีสันของมันสิครับ น้ำเงินเข้ม สีเขียว สีส้มแสบตา และจุดประสีฟ้าสว่างทั่วตัว สวยราวกับศิลปินวาดลงสีเองเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับปลาสุดพิเศษตัวนี้กันให้หายสงสัยกันครับ ปลาสวยงามชนิดนี้มีชื่อเรียกหลากหลายเลยครับ ในภาษาไทยเราเรียกกันว่าปลาแมนดาริน ส่วนในภาษาอังกฤษเรียกว่า Mandarinfish ชื่อทางวิทยาศาสตร์คือ Synchiropus splendidus รู้ไหมครับว่าทำไมถึงเรียกว่าแมนดาริน เพราะสีสันและลวดลายของมันคล้ายกับชุดขุนนางจีนสมัยโบราณที่เรียกว่าแมนดารินนั่นเองครับ ปลาแมนดารินจัดอยู่ในวงศ์ Callionymidae มีญาติใกล้ชิดคือปลาสกูตเตอร์เบนนี่ที่คนเลี้ยงปลาทะเลอาจคุ้นเคยกันดี ในวงนี้มีปลาประมาณ 130 สายพันธุ์ทั่วโลกเลยครับ นอกจากปลาแมนดารินที่เรารู้จักกันดีแล้ว ยังมีอีกสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันคือ Spotted Mandarin ที่มีลวดลายเป็นจุดมากกว่าเส้น แต่ก็สวยไม่แพ้กันเลยนะครับ ปลาแมนดารินพบได้ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกและมหาสมุทรอินเดีย โดยเฉพาะแถบฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย ออสเตรเลียตอนเหนือ และหมู่เกาะในแปซิฟิกใต้ พวกมันชอบอาศัยอยู่ในแนวปะการังที่สมบูรณ์ ความลึกประมาณ 1-25 เมตร โดยเฉพาะบริเวณที่มีซอกหลืบให้หลบซ่อน และมีอาหารอุดมสมบูรณ์ครับ ลักษณะเด่นของปลาแมนดารินนอกจากสีสันแล้ว ยังมีรูปร่างที่น่าสนใจ ลำตัวรูปไข่ค่อนข้างแบน ครีบหลังสูง และที่เจ๋งที่สุดคือวิธีการเคลื่อนที่ด้วยครีบอกที่มีลักษณะเหมือนกำลังเดินอยู่บนพื้นทรายทะเลครับ ปลาแมนดารินเป็นปลาที่ค่อนข้างขี้อาย ชอบอยู่ตามซอกหิน มักเคลื่อนที่อย่างช้าๆ และระมัดระวัง โดยการโบกครีบอกที่ดูเหมือนกำลังเดินมากกว่าว่ายน้ำครับ ปลาแมนดารินก็เหมือนคนที่ชอบเดินช้าๆ ชมวิว ไม่รีบร้อน ซึ่งเหมาะกับความสวยงามของมันดีนะครับ ให้คนได้ชื่นชมความงดงามกันแบบเต็มๆ ปลาแมนดารินเป็นปลากินเนื้อขนาดเล็ก อาหารโปรดของพวกมันคือโคพีพอด สัตว์น้ำขนาดจิ๋วที่มองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็นเลยครับ รวมถึงแอมฟิพอดและสัตว์ขาข้อขนาดเล็กอื่นๆ วิธีการหาอาหารของพวกมันคือการค่อยๆเคลื่อนที่ไปตามพื้น คอยสอดส่องหาเหยื่อ และเมื่อพบแล้วจะใช้ปากที่เล็กและแหลมดูดกินอย่างรวดเร็ว ถ้าคุณอยากเลี้ยงปลาแมนดารินต้องเตรียมตัวให้พร้อมครับ ประการแรกคือต้องเลี้ยงในตู้ที่ตั้งมานานแล้วอย่างน้อย 6 เดือนขึ้นไป และเป็นตู้ขนาดใหญ่ไม่ต่ำกว่า 150 ลิตร เพื่อให้มีโคพีพอดและแอมฟิพอดในธรรมชาติเพียงพอ เรื่องอาหารเป็นความท้าทายที่สุด คุณมี 2 ทางเลือกครับ 1. ต้องมั่นใจว่าตู้มีโคพีพอดมากพอ อาจต้องเลี้ยงแยกอีกตู้หนึ่งเพื่อเติมเข้าไปเรื่อยๆ 2. ฝึกให้ปลากินอาหารสำเร็จรูป ซึ่งทำได้ยากมาก ต้องเริ่มจากอาหารแช่แข็ง เช่นไรแดงแช่แข็ง หรือโคพีพอดแช่แข็ง แล้วค่อยๆผสมกับอาหารเม็ดครับ แม้ปลาแมนดารินจะมีสารพิษที่ทำให้รสชาติไม่ดี แต่ก็ยังมีศัตรูอยู่บ้าง โดยเฉพาะปลากินเนื้อขนาดใหญ่ เช่นปลากระพง ปลาเก๋า หรือปลาไหลมอเรบางชนิด และผมมีเคล็ดลับเพิ่มเติมสำหรับคนที่ตั้งใจจะเลี้ยงปลาแมนดารินครับ ประการแรกเลยก็คือความอดทนคือกุญแจสำคัญครับ ปลาแมนดารินต้องการเวลาปรับตัวมาก ช่วงแรกพวกมันอาจหลบซ่อนและไม่ยอมกินอาหารหลายวัน ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ในช่วงที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ในการดูแลหรือว่าเลี้ยงปลาแมนดารินกันนะครับ ก็วันนี้ผมอยู่กับคุณอีซี่นะครับผมสวัสดีคุณอีซี่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเดี๋ยวผมขอเริ่มที่คำถามแรกเลยนะครับผมในเรื่องของการดูแลนะครับควรจะต้องทำยังไงบ้างตู้ถึงจะพร้อมที่จะลงปลาแมนดารินนะครับเพราะว่าผมได้ยินมาว่าเนี่ยตัวแมนดารินเนี่ยเป็นปลาที่เลี้ยงยากเลยตรงนี้มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
ก็มาตรฐานเลยครับว่าปลาแมนดารินเนี่ยปกติแล้วเนี่ยที่ยากอะคือยากเรื่องการกิน
ครับ
เรื่องอื่นอะไม่ค่อยเท่าไหร่ก็คือเป็นปลาที่เลี้ยงได้ปกติแต่ปัญหาหลักอะ ปกติแล้วเนี่ยเขาอะมักจะกินแค่ pot เป็นหลักหรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆซึ่งมันจะต้องเลี้ยงแบบตู้เนี่ยต้องทำมานานพอสมควรแล้วครับอย่างน้อยๆเนี่ยก็ควรจะสัก2
อืม
เดือนถึง3 เดือนขึ้นไป เพราะว่าเราต้องรอว่าระบบมันเริ่มนิ่งแล้วมี pot คือมีอาหารให้เขาพอเพียงที่จะกินได้และอยู่ได้ครับ อันนี้สำคัญมาก
อืหมายความว่าตู้เราเนี่ยต้องรันมาสักช่วงระยะหนึ่งประมาณ2-3เดือน ถึงจะดีที่สุดก่อนที่จะนำเขาลงไป
ใช่ครับ ใช่ หรือว่าที่จริงแล้วเนี่ยเราก็ดูว่าตู้เราอะมี pot หรือยัง หรือมีแบบอะไรตัวน้อยๆที่มันเป็นแบบ
อืม
เขาสามารถจะกินได้ เนาะอันเนี้ยสำคัญกว่า
อืม
แล้วก็ดูว่ามีมากพอไหม
ครับ
คือคำว่ามากพอครับมันไม่ได้เกี่ยวว่า นับจำนวนนะ
ครับ
มันเกี่ยวว่าเราเห็นแบบตัวเล็กตัวใหญ่ตัวแบบอารมณ์พ่อแม่พันธุ์บ้างไหมหรือว่าตามกระจกที่มีตะไคร่เนี่ยแล้วเขาอะมีแบบ
อา
ไปเกาะ ไปหากินไปอะไรตรงนี้บ้างหรือเปล่า
อืม
อาแบบนั้นมากกว่าครับ
ครับผม ก็อาจจะมีตู้ที่รันสักระยะหนึ่งแล้วถ้าตรงนี้เนี่ยผมมาพูดถึงเรื่องของการให้อาหารกันบ้างอาหารการกินมีอะไรที่ต้องเลือกไหมครับหรือว่าเราควรจะดูแลเป็นพิเศษ มีการแทรกอาหารเสริมอะไรพวกนี้ด้วยไหมครับ
ผมเองเนี่ยปกติเราอะจะให้เป็นตัว Codipod
ครับ
ก็คือเป็น pod ตัวน้อยๆเลยครับที่เป็นแบบแช่แข็งนะ
อ๋อเป็นแบบ pot แช่แข็งแบบนี้
อืม อาใช่ก็คือพอเราใส่แล้วเราก็ใส่พวกน้ำยา เรียกว่าวิตามินแล้วกันไม่เรียกว่าน้ำยาเนาะเรียกว่าวิตามินเข้าไป เสริมเนี่ยมันก็จะช่วยได้
แล้วพวกอาหารเม็ดอะไรพวกนี้ต้องเสริมเข้าไปด้วยไหมครับ
อาหารเม็ดกินยากมากครับปกติแล้วเนี่ยผมอะไม่ค่อยสนับสนุนนะแล้วก็มีพี่ที่อยู่ในวงการกันเองเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าผมจะเรียกชื่อถูกไหมนะก็คือจะมีเพจหนึ่งที่เขาเป็นเพจเพาะพันธุ์ปลาเลยอะครับเพาะพันธุ์ปลาทะเลเลยนะชื่อ
อืมๆ
Aton ATON ใช่
เหมือนเป็น Aton นี่เป็นกลุ่มปลากลุ่มนอกไหมครับหรือว่ากลุ่มในไทยเลย
เป็นปลาเพาะในไทยเลยพี่เขาเคยเพาะปลาแมนดารินอยู่ซึ่งในปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะ
อ๋อ ครับ
นั่นแหละครับเขาก็ทำแล้วเขาเพาะพันธุ์ได้ลูกแล้วด้วยแต่ว่าการกินอาหารมันยังยากอยู่ในขั้นตอนที่เขาแจ้งว่าอย่างนั้นนะว่ามันยังมีปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มัน <chuckles> เรื่องการกินเรื่องการ feed อาหารให้เขา
อืมๆ
อะไรแบบนี้ครับแล้วก็เขาก็บอกว่าถึงแม้จะกินเม็ดไปแล้วอะแต่ว่าเหมือนแมนดารินเองอะ ก็ไม่ได้สามารถที่จะย่อยอาหารเม็ดได้ดี
อ๋อ
อืมซึ่งอาหารหลักตามธรรมชาติเขาจะดีกว่า
อืม หมายความว่า เราให้เป็นพวก Copepod หรือว่าใส่วิตามินเสริมอะไรพวกเนี้ยแล้วก็กิน Pod ในระบบตู้ของเราเนี่ยจะดีมากกว่า
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเค อาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสิ่งที่ต้องระวังในการดูแลบ้างนะครับตรงนี้คุณ Easy คิดว่าเราต้องระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
เรื่องอาหารครับ
อืมอย่างที่เคยเกริ่นมาเมื่อครู่นี้เลย
ถูกต้องใช่แล้วนอกนั้นเนี่ยก็คือเรื่องปกติเลยก็คือไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องค่าน้ำเรื่องอะไรพวกนี้นะเป็นเหมือนปลาทั่วไปแต่หลักๆก็คืออาหารมักจะไม่พอครับ
อื
คือในปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีแบบบางคนก็จะเขาเลี้ยง
ม
คือเลี้ยง Refugium เพื่อเพาะพันธุ์
ครับ
ระบบ Refugium อะครับเพื่อเพาะพันธุ์ตัว pod เอง
อืม
ให้เขาด้วยอะไรด้วย
อ๋อเดี๋ยวตรงนี้ผมอยากให้คุณ Easy ขยายความนิดหนึ่งระบบอะไรนะครับ
ครับ
Requiem ผมออกเสียงถูกไหม
Refugium
อา
ใช่ Refugium
มันเป็นระบบคร่าวๆเนี่ยเป็นระบบเกี่ยวกับอะไรนะครับ
เป็นระบบกรองรูปแบบหนึ่งครับ
อืม
ที่เรียกง่ายๆก็อารมณ์กรองชีวภาพที่ใช้ ตัว สาหร่ายในการบำบัดน้ำ
อื
เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย
ม
มันจะมีเรื่องของ การเอาของเสียออกจากระบบอะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยโอ้โหมันจะลึกมากๆเลยในเรื่องนี้นะเพราะว่าตอนนี้ก็เลยเราก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีสักรายการหนึ่งที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้
ครับ อืมอาเดี๋ยวเรามาแยกย่อยให้อีกทีหนึ่งว่า
อืม
Requiem เนี่ยมันมีการทำงานยังไงบ้างนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็เอาง่ายๆว่าเป็นระบบกรองชีวภาพ คือระบบกรองสาหร่ายอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ ถูกต้อง
อืมโอเค ก็เดี๋ยวเรามาแยกอีกทีหนึ่งในเป็นอาจจะเป็นรายการต่อไปที่เราจะมาคุยเจาะลึกในเรื่องของตรงนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเรามาคำถามต่อไปนะครับผมตรงนี้ถ้าเป็นปัญหาล่ะครับปัญหาที่มือใหม่มักจะพลาดกันเลย คุณ Easy คิดว่าส่วนมากเขาเจอเรื่องอะไรกันนะครับ
เขาเอาไปเลี้ยงในตู้เล็กครับ
อืม
คือหมายถึงว่าเขามักจะนะชอบเลี้ยงแมนดารินในตู้ปลาที่เล็กกว่าที่ควรจะเป็นแล้วก็มีผดไม่พอ พอมันมีพอร์ตไม่พอเนี่ยก็จะทำให้มันไม่มีอาหารเนาะพอมันไม่มีอาหารเขาก็จะ
ครับ
อดอาหารแล้วก็ตายไปอืมมีแค่นั้นเลย
อื ม
อย่างผมเองเนี่ยผมเลี้ยงตู้ผม4 เมตรกว่า
อา
คือผมเลี้ยงกันเองเนี่ยเราเลี้ยงประมาณสักสี่ตัวหกตัวนี่ก็เยอะแล้วครับ
อืมในขนาด4เมตรนะครับ
ใช่ๆมันก็เลยมีความแบบว่าความเฉพาะนิดหนึ่ง
อา
ก็อย่างเงี้ยมัน ส่วนใหญ่เราก็จะบอกกับทุกคนว่าพยายามเออถ้าคุณอยากเลี้ยงเขาก็ต้องมีของที่พร้อมนะหรือว่าต้องมีอาหารแช่แข็งมีอาหารอะไรที่มันแบบเพียงพออะ
ครับ
แมรินเป็นปลาที่สวยมากครับแต่มีปัญหาเดียวก็คือเรื่องอาหารยังไงผมก็ยังเน้นย้ำว่า อาหารสำคัญมาก
ก็จากหลายๆคลิปที่ผมสัมภาษณ์คุณ Easy มาเนี่ยก็คือตู้ที่คิดว่าเป็นขนาดสำหรับการเลี้ยงจริงๆไม่ว่าจะเป็นปลาหรือว่าปะการังเนี่ยก็อยากให้เป็นตู้ที่มีขนาดมากกว่า24นิ้วขึ้นไปใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
อืมมันควรจะขนาดใหญ่นิดหนึ่งเนาะก็จะได้มีอาหารเพียงพอสำหรับการเลี้ยงปลาแมนดารินด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อืมครับผมเดี๋ยวเรามาที่คำถามสุดท้ายนะครับตรงนี้ผมอยากให้คุณ Easy นะครับแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจนะครับอยากเริ่มต้นเลี้ยงปลาแมนดารินนะครับคุณ Easy อยากบอกอะไรบ้างครับ
เตรียมตู้ให้พร้อมครับแล้วก็
อืม
ทำใจดี
<chuckles> ทำใจดีๆเดี๋ยวขยายความให้ผมหน่อยว่าการทำใจดีๆเนี่ยเราเริ่มทำใจยังไง
ๆใช่ หนึ่งเลยเนี่ยการทำใจของผมก็คือ ต้องเรียนรู้เขาก่อนว่าเขาต้องมีลักษณะแบบไหน ลักษณะแบบไหนก็คือการกินอาหารแบบไหนการอยู่อาศัยแบบไหน แล้วมีอะไรไปกวนเขาไหมในตู้เราเนี่ยมี ตัวที่รังแกเขาหรือเปล่าแล้วก็มีปลาอื่นที่ใกล้เคียงกับเขาหรือว่าพันธุ์เดียวกับเขาหรือเปล่าแล้วก็ดูว่า
อืม
ตัว เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
เนี่ยอืมก็เลือกเอาเลย แล้วก็พยายามว่าถ้าลงคู่ได้ก็ดี ลงเป็นคู่ที่มันคู่มาแล้วก็จะดีกว่า ที่แบบไม่ได้จับมาครับ
ก็คือเป็นคู่ตัวผู้ตัวเมียใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับก็อย่างที่ร้านเองเนี่ยก็จะพยายามให้มันคู่กันมากที่สุดนะก็ตัวผู้ตัวเมียไปเลยประมาณนั้นหรือว่าทุกคนก็บางคนก็อยากเลี้ยงแค่ตัวผู้อย่างเดียวเพราะว่าตัวผู้เขาสวยกว่า
อา ก็คือความหมายของตัวผู้อันที่ผมสังเกตดูใช่ไหมครับมันจะมีกระดองใช่ไหมตัวผู้เนี่ยหรือว่าตัวเมียนะ
กระดงกระดง
กระโดงอาเรียกว่ากระโดงแล้วกัน
ใช่ๆกระดงจะสูงกว่า
อ๋อก็คือจะแบบ อืม
ครับแล้วมันก็จะตัวเล็กกว่า
โอเค โอเค
ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอสรุปคร่าวๆนิดหนึ่งนะครับ ก็สำหรับปลาแมนดารินนะครับผม ก็คือเป็นปลาที่ต้องบอกว่าในการเลี้ยงดูเนี่ยอาจจะต้องเลี้ยงกับตู้ที่มีขนาดกว้างหรือขนาดใหญ่นิดหนึ่งนะครับ และตู้เนี่ยต้องมีการรันระบบมาสักพักหนึ่งเลยประมาณสัก2-3เดือนขึ้นไป เพื่อให้ตัวตู้เนี่ยมี Copepod นะครับผมเพื่อเป็นอาหารให้กับเขาด้วย แล้วก็สิ่งที่ต้องควรระวังก็คือคุณ Easy เน้นย้ำเลยในเรื่องของอาหารเนาะ ตรงนี้ก็ต้องมีอาหารที่เพียงพอนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องระบบกรองชีวภาพอย่าง Refugium ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกอีกทีหนึ่งในรายการต่อไป หรือถ้าคุณผู้ชมมีคอมเมนต์อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์ลงมานะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะเอาคอมเมนต์ตรงนี้แหละไปทำเป็นหัวข้อในการคุยกันในครั้งหน้าด้วย
ใช่เพราะว่าตอนนี้เราก็ อยากจะทำให้คนที่สนใจเลี้ยงมากขึ้น
เดี๋ยวยังไงผมจะเป็นตัวแทนสำหรับคนที่สนใจนะครับอยากเริ่มต้นเลี้ยงแต่กังวลว่าการเลี้ยงปลาทะเลเนี่ยมันจะมีความยากไหมต้องรู้เรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวตรงนี้เราจะพยายามทำให้มันเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าอย่างผมเองต้องบอกว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยก็จะเป็นตัวแทนตรงนี้ให้กับผู้ที่สนใจเหมือนกันนะครับผมโอเควันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณ Easy
ครับยินดีครับ
วันนี้เราได้รู้จักกับปลาแมนดารินตั้งแต่ที่มาของชื่อลักษณะพิเศษนิสัยไปจนถึงวิธีการเลี้ยงดูอย่างถูกต้อง อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ทะเลชนิดอื่นเพิ่มเติมไหมครับคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับว่าอยากรู้เรื่องราวสัตว์ทะเลชนิดไหนในตอนต่อไปผมจะพยายามนำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Easy Pet Shop ไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดความรู้และความสนุกเกี่ยวกับโลกใต้ทะเลในตอนต่อไปนะครับ และสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย